ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาทองคำเองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ปรับตัวลดลงได้ต่อนะคะ หลังจากที่ เมื่อวานเนี่ยร่วงลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญ แล้วก็มองโอกาสจะลงไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญได้ครั้ง หลังจากที่เห็นการดีดกลับขึ้นมาแถวระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เหรียญในช่วงเช้านี้ โดยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาล่าสุด โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขยอดค้าปลีกของเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ห้า ก็ ดูจะเป็นแรงหนุนในเรื่องของ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย สร้างความวิตกกังวลต่อ โอกาสที่เฟดจะเริ่มปรับลด คิว อี ลงในการประชุม ครั้งที่จะถึงนี้เนี่ยในช่วงกลางเดือน เอ้ย กลางสัปดาห์หน้า ซึ่งก็ทำให้ มองว่าปัจจัยดังกล่าวเองเนี่ยน่าจะยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำให้มีโอกาสแกว่งตัวใน แนวโน้ม ในกรอบทางลงได้ต่อไปจนกว่าจะ ทราบผลการประชุมที่แน่ชัดในช่วงกลางสัปดาห์หน้า นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ ความกังวลเรื่องงบประมาณสหรัฐที่ผ่อนคลายลงหลังจากที่ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติในเรื่องของงบประมาณสำหรับหน่วยงานรัฐบาลเป็นเวลาสองปี ก็ทำให้มีแรงซื้อคืนในส่วนของดอลลาร์สหรัฐกลับเข้ามา แล้วก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันในส่วนของราคาทองคำ และในส่วนของกองทุน อี ที เอฟ ขนาดใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เองได้มีการปรับลดสถานะการถือครองทองคำล่าสุดลงไปอีก หก ตัน ซึ่งเป็นปริมาณที่มากที่สุดภายในวันเดียวนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่ง มีการขายออกมาประมาณ สิบจุดห้าหนึ่ง ตัน และทำให้สถานะการถือครองทองคำในปัจจุบันเนี่ยลงไปยังระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันเก้า ก็มองแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยที่น่าจะยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำต่อเนื่องมาจากในส่วนของเดือนก่อน อมองว่าถ้าจะมีจังหวะที่ราคาทองคำเนี่ยดีดกลับขึ้นมายัง จะจำกัดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญ ดังนั้นจึงมองในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนน่าจะเข้าไป หาจังหวะเปิดสถานะ short จี เอฟ แซด หนึ่งสาม บริเวณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทได้ โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้เหนือระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท มองแนวรับที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ส่วน Safety Index Future วันนี้มองแนวโน้มก็น่าจะแกว่งตัวผันผวนอิงทางอ่อนตัวลงต่อ แม้ว่าในส่วนของตัวราคาฟิวเจอร์เองเนี่ยอาจจะสะท้อนในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเมือง แล้วก็ในส่วนของผลกระทบที่น่าจะมีต่อเศรษฐกิจในไตรมาสสี่อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าในส่วนของการ ที่ยังไม่ได้ข้อยุติที่ ร่วมกันระหว่างฝั่งรัฐบาลเอง แล้วก็ในส่วนของ กลุ่มต่อต้านก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะยังคงเป็นปัจจัยที่ถือว่าเป็น ความเสี่ยงต่อตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ให้มีโอกาสที่จะปรับลงไปได้อีกอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้ามองในส่วนของปัจจัยภายนอกเองในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับ การชะลอมาตรการ คิว เอ เองก็ดูมีจะดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นท่ามกลางแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่มีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ก็ยังมีขายออกมาอีกประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าล้านบาท ทำให้ยังมองว่าวันนี้เนี่ยตัว เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งสาม มีโอกาสที่จะปรับตัวลงทดสอบระดับ เก้าร้อยยี่สิบ จุด และถ้าหลุดลงไปก็มองในระดับถัดไปที่ระดับ เก้าร้อยสิบสอง จุด แนะนำให้เข้าไปเก็งกำไรในฝั่ง short โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้เหนือระดับ เก้าร้อยสามสิบห้า จุด ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้ มีแนวโน้มจะเปิดลงก่อนแต่ว่าการอ่อนตัวระหว่างวันน่าจะเริ่มชะลอลงเมื่อราคาน้ำมันดิบ Brent เองมองว่าไม่ยังไม่น่าจะหลุดระดับ หนึ่งร้อยแปด เหรียญต่อบาร์เรล แม้ว่าจะได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็แนวโน้มที่ลิเบีย จะกลับมาส่งออกน้ำมันได้เพิ่มมากขึ้น แต่ว่า ในเรื่องของความคาดหวังต่ออุปสงค์น้ำมันจากสหรัฐที่มีแนวโน้มจะขยายตัวขึ้นหลังจากเห็นตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงหลังเนี่ยออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเหตุระเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในอียิปต์ ก็ดูจะเป็นปัจจัยที่ช่วย ประคองการปรับตัวลงของราคาน้ำมันดิบเบรนท์อยู่ส่วนหนึ่ง มองในส่วนของ บี อาร์ แซด หนึ่งสาม เองเนี่ยยังไม่น่าจะเทรดต่ำกว่าระดับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทในวันนี้ โดยถ้าลงมาบริเวณ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าไปเปิดสถานะรองเพื่อดักการดีดกลับอีกครั้ง ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้มองแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับ สามสิบสองจุดสองศูนย์ ถึง สามสิบสองจุด สองสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้อีกครั้งเหมือนกัน หลังจากที่ ตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับ สกุลเงินสำคัญในตลาดโลก แล้วก็ในส่วนของค่าเงินบาทในบ้านเราด้วย รับในเรื่องของข้อมูลค้าปลีกที่ออกมาค่อนข้างสดใสเมื่อคืนนี้ ขณะที่ในส่วนของปัญหาทางการเมืองเองที่ยังคงยืดเยื้อเองก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันค่าเงินบาทในบ้านเราให้อยู่ในทิศทางอ่อนค่าอยู่แม้ว่าจะเห็นการ ชะลอการ อ่อนค่าลงมาในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนกัน แนะนำให้ถือสถานะลอง ยู เอส ดี แซด สิบสาม ต่อโดย ขาดทุนที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ